คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี่ไม่เข็ดจริงๆนะฮะมีสาวใหญ่คนหนึ่งที่อ้างว่าดิฉันเนี่ยเป็นประธานบริษัทไปหลอกให้ผู้เสียหายมาร่วมลงทุนปุ๋ยทิพย์แล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะได้ผลตอบแทนดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับสุดท้ายไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากล่าสุดตำรวจรวบตัวได้แล้วแต่ว่าเธอเองก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหากัน ระหว่างคุมตัวนางนาฏศิลป์ไปสอบปากคำนะครับสาวใหญ่คนนี้พูดสั้นๆแค่ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่จากการตรวจสอบประวัติครับพบว่านางนาฏศิลป์คนนี้ไม่ธรรมดานะครับก่อเหตุมาแล้วทั่วประเทศในลักษณะเดียวกันเลยทั้งการจัดสัมมนาจัดมวยรวมๆเนี่ยกว่า ยี่สิบห้า ครั้งและยังมีการโฆษณาข่าวทางออนไลน์ทีวีออนไลน์ YouTube ด้วย เธอคนนี้เคยถูกกองปราบปรามจับกุมดำเนินคดี เพิ่งจะพ้นโทษเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็กลับมาก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีก สำหรับพฤติการของนางนาฏศิลป์คนนี้คือจะจัดตั้งบริษัทจัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยตามสถานที่ต่างๆหว่านล้อมพูดชักชวนให้ผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วมาสมัครเป็นสมาชิก โดยมักจะเข้าไปตีสนิทกับบุคคลที่มียศใหญ่ๆนะครับสร้างความน่าเชื่อถือจนมีคนหลงเชื่อยอมเป็นที่ปรึกษาช่วยติดต่อประสานงานในการทำธุรกิจกับกลุ่มผู้เสียหายให้ จากนั้นทางผู้ต้องหาก็จะทำทีว่าจะมีการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆนะถ้าเกิดคุณเนี่ยสนใจสมัครมาร่วมลงทุนกันเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รถประจำตำแหน่งมีเงินเดือนประจำตำแหน่งให้ด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแถมยังได้ทองคำ หนึ่งถึงสอง บาท เท่านั้นยังไม่พอคุณจะได้ปุ๋ยอีกหนึ่งตันหรือว่ายี่สิบกระสอบโอ้โหอะไรมันจะได้เยอะขนาดนี้
อืม ค่ะ
รถก็ได้เงินก็ได้ทองก็ได้
ทองก็ได้ ปุ๋ยก็ได้
ปุ๋ยยังได้อีกนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้นี้นะคุณต้องเสียสมัครเสียค่าสมัครสมาชิกก่อนคนละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
อืม
พอจ่ายให้ไปแล้วนะ หนึ่งหมื่นหกพัน
ค่ะ
บาทเธอคนนี้ก็จะหลอกเพิ่มเติมบอกว่าอ้าวแต่ถ้าเกิดอยากได้รถประจำตำแหน่งเนี่ยคุณต้องโอนเงินเพิ่มเข้ามานะเป็นค่าจองรถอีก หกหมื่น บาท
โอ้โฮ
ผู้เสียหายหลายคนก็เลยหลงเชื่อนะครับ
ค่ะ
โอนเงินไปให้มีคนที่โดนหลอกเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศเลย ขณะที่ผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยเล่าว่าตนรับจ้างจัดงานอีเวนต์ต่างๆจนกระทั่งบริษัทของนางนาฏศิลป์คนนี้มาว่าจ้างให้จัดงานสัมมนาชักชวนให้มาสมัครเป็นสมาชิกบริษัทปุ๋ยและจะได้สิทธิพิเศษเนี่ยแหละได้ทองได้รถประจำตำแหน่งได้บัตร วี ไอ พี ต่างๆนานาสุดท้ายผู้เสียหายหลงเชื่อ
อืม
ร่วมลงทุนไปด้วยแต่พอถึงเวลาที่จะได้รับผลตอบแทนคืนบริษัทนี้กลับไม่ยอมจ่ายคาดว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายที่โดนหลอกแบบนี้ไปฟังเสียงครับ
ค่ะ
เพิ่งก่อก่อเหตุคดีครั้งนี้ครั้งแรกนะฮะถ้าเกิดเข้าไปดูใน Google ท่านจะเห็นอยู่แล้วว่ามีอ่าเขาเคยติดคุกและเคยต้องคดีประเภทนี้ร่วมกันมาตั้งหลายครั้งนะฮะ แล้วก็ผมว่าเขาช่ำชองแล้วล่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนรวมถึงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนะคะและทรัพย์สินของผู้ต้องหาเพื่อทำการยึดทรัพย์นำมาคืนผู้เสียหายขณะเดียวกันยังพบหมายจับของผู้ต้องหารายนี้อีกสิบหมายที่ขาดอายุความและถอนหมายและมีหมายจับติดตัวในข้อหาฉ้อโกงออกเช็คโดยเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คและธนาคารปฏิเสธร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเป็นนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด อีกหลายหมายจับในท้องที่เลยค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะถูกปล่อยตัวไปเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในคดีความผิดเกี่ยวกับพรบเช็คซึ่งยังอยู่ระหว่างการรายงานตัวด้วยนะคะ
อืม
เพิ่งปล่อยตัวปีนี้ไม่นานก็กลับมาก่อเหตุอีกแล้ว
ครับ